บริษัท โตโยสึ แอล แอนด์ ซี ไทยแลนด์ จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแบรนด์ที่นอนอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น จัดงาน Nishikawa Air Store at Central World เปิดตัวสโตร์เต็มรูปแบบแห่งใหม่ล่าสุด ที่จะมาช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์การนอนอย่างมีคุณภาพ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากชาวญี่ปุ่นมากกว่า สี่ ศตวรรษ และปัจจุบันกับเทคโนโลยีที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อการนอน ตอบสนองไลฟ์สไตล์การนอนอย่างมีคุณภาพ ซึ่งภายในงานนอกเหนือจากเหล่าคนดังที่จะมาร่วมช็อปผลิตภัณฑ์กันภายในงาน ยังมีการแสดงโชว์กลองไทโกะ Japan Drum ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น สำหรับท่านใดที่สนใจทดสอบประสิทธิภาพของการนอนด้วยตนเอง สามารถเดินทางมาได้ที่ นิชิคาวะ แอร์สโตร์ ชั้น ห้า โซน ไอ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
えーとまあ、我々、えー、タイで、えー、西川の総代理店として、えー、もう過去ごねんかん続けてますが、まあ、今回、えーと、新たなリニューアルということで、に号店をこちらの、えー、セントラルワールドであのオープンできたことを非常にあの気合が入っております。
จริงแล้วเราเปิดนิชิกาวะมา ห้า ปีแล้วอะค่ะ แต่สาขานี้สาขาที่สองคือเราพยายามที่จะขยายธุรกิจนิชิกาวะแอร์มากขึ้นค่ะ
まず我々今高島屋でいち店舗目持っているんですけど、チャオプラヤー川の川の、えーと、西側にお店を持ってまして、まあ、こちらのセントラルワールドのエリアで、えー、いっぱいの多くのお客様にあのまた西川を知っていただきたいという目的で、あのここに店を作りました。
แต่ก่อนเรามีสาขาแค่ที่ไอคอนสยามทากาชิมยะที่เดียวลูกค้าที่อยู่ฝั่งนี้ไม่ค่อยสะดวกที่จะไปไปช้อปปิ้งอะค่ะ คือถ้ามีสาขาแถวนี้คือลูกค้าหลายๆคนสะดวกที่จะมาช้อปปิ้งได้มากขึ้น ก็เลยตั้งใจว่าจะเปิดร้านที่นี่ค่ะ
เอ่อของทางเราเองเนี่ยนะคะเนื่องด้วยสินค้านิชิกาวะเองเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาก ถ้าใครได้ทดลองใช้เนี่ยค่ะก็จะทราบได้จริงๆว่าทำให้การนอนเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นและสุขภาพจะดีขึ้นนะคะทางเราเองเนี่ยค่ะต้องการให้มาตรฐานทุกอย่างเหมือนกับที่ญี่ปุ่น คือสินค้าเนี่ยผลิตที่ญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ตัวสินค้าเนี่ยแบบเดียวกัน ส่วนงานด้านบริการค่ะของเราเนี่ยค่ะจะมีเอ่อ Sleep Master Sleep Advisor อยู่ที่ช็อปซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ให้รายละเอียดกับลูกค้าค่ะ ให้แต่ละท่านเนี่ย match ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะมี pain point ยังไง แล้วสินค้าเรารุ่นไหนแบบไหนที่จะตรงกับความต้องการของลูกค้าเพื่อให้การนอนของลูกค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ feedback ห้าปีที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าเราได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะคะ ทุกท่านถ้าได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยก็คือใช้ไปตลอดแล้วก็จะบอกต่อกับญาติมิตรแล้วเพื่อนฝูงด้วยที่ใกล้ชิดนะคะ ก็จริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะของนิชิกาวะเองเนี่ย เหมาะนะคะคือจะบอกว่าผู้ที่ออกกำลังกายเยอะๆอันเนี้ยค่ะก็ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าอะไรที่นอนนิชิกาวะเองอะค่ะมันจะกระจายน้ำหนักได้ดีมากเวลานอนนะคะจะไม่น้ำหนักมันจะไม่ตกลงไปที่จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะกระจายการกระจายแล้วทำให้นอนหลับได้ยาวขึ้นนะคะและอีกอย่างก็คือกล้ามเนื้อมันจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆเอ่อเล่นเอ่อเล่นกีฬาเยอะนะคะก็จะมาใช้ที่นอนอันนี้กันเยอะอีกอันก็คือพวกเหล่าผู้บริหารนะคะ Executive ที่ทำงานเยอะค่ะแล้วก็นั่งเยอะอะไรเยอะเนี่ยค่ะคือการที่ใช้หมอนหมอนของเราเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เรื่องการนอนเนี่ยดีขึ้นเพราะว่ามันจะ support โครงร่างสรีระของแต่ละท่านค่ะการตลาดของเราก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ค่ะทางเอ่อออนไลน์เองเนี่ยค่ะเราก็มีเพจของนิชิกาวะเองนะคะแล้วก็มี ไอ จี Facebook ไลน์ แอด ซึ่งให้คำปรึกษาอยู่ตลอดค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีค่ะแล้วก็ทางออฟไลน์เองเนี่ยค่ะเราก็มีไปร่วมงานต่างๆมี pop up booth หรือ exhibition ต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ไปร่วมค่ะ
はい、えーとまあ、我々の商品、西川の商品は日本でも多くのアスリートが使っていただいています。有名サッカー選手だったりとか野球選手が使って、まあ、体感をしてですね、あの非常にいいというあの、まあ、皆さんからのお声もいただいてますので、必ず使っていただければあのその良さが分かりますので、ぜひあの一度試しにあのトライアルしてみてください。お願いします。
ที่ญี่ปุ่นนะคะอา athlete ก็คือนักนักนักกีฬา professional หลายหลายคนใช้กันนิชิกาวะจริงจัง ถ้ามีคนสนใจแต่ยังไม่ได้ยังไม่เคยใช้อะค่ะผมเอ่อมันแนะนำแนะนำที่จะใช้นิชิกาวะจริงๆถ้าใช้แล้วอะค่ะลูกค้าจะชอบแน่นอนค่ะ